Good evening on Saturday. สวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ ในวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ มีใครนะคะที่ไปทำบุญในตอนเช้ามาบ้างแล้วคะไหนยกมือหน่อย น่ารักมากเลยนะคะอ่ะถ้าใครที่ไปทำบุญนะคะ ตักบาตรก็ขออนุอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะอ่าหวังว่าทุกคนก็จะได้บุญกันเยอะๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง English We Can นะคะ ในวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะคะคำศัพท์นะคะของเราท่องศัพท์วันละ ห้า คำจดจำตลอดไปค่ะ ท่องได้วันละ ห้า คำเนี่ยสิบ วันนะคะก็ได้ ห้าสิบ คำ ยี่สิบ วันนะคะก็ได้ หนึ่งร้อย คำ เก็บไว้เป็นคลังความรู้ของตัวเองนะคะ เพื่อจะได้ต่อยอดไปในอนาคต ก่อนที่เราจะไปเริ่มคำศัพท์นะคะ ห้า คำในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆนะคะเรียนก็จะได้เข้าถึงคลิปนะคะ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ได้รู้ก่อนคนอื่นด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาดูคำศัพท์วันนี้นะคะ ห้า คำของเรามีคำว่าอะไรกันบ้าง ใครจำได้บ้างว่าตอนนี้นะคะคำศัพท์ของเรานะคะ อยู่ที่อักษรตัวอะไรแล้วนะคะ มีคนตอบนะคะ น้องบอบบี้ตอบนะคะ ตัว C นั่นเองค่ะ มาดูตัว C ตัวต่อไปเป็นคำศัพท์คำว่าอะไร ออกเสียงตามคุณครูนะคะ close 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 แปลว่าปิดค่ะ close แปลว่าปิดค่ะ C L O S E close แปลว่าปิดค่ะ ดูตามสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ถ้าขึ้นด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ ก็จะแปลว่าปิดนั่นเองนะคะ คำศัพท์คำต่อไปค่ะ อ่า ถ้าดูตามรูปแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเป็นการชี้นิ้วขึ้นมานะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่านับนะคะ เป็นการนับนะคะ เป็นกริยานะคะ เป็นกริยานะ เป็นการกระทำนะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่า count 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 แปลว่านับนะคะ เราคิดง่ายๆนะคะ um, count down แปลว่านับถอยหลังนะคะ อ่า count down แปลว่านับถอยหลังนั่นเองนะคะ C O U N T count แปลว่านับค่ะ คำศัพท์คำต่อไปค่ะ เป็นกริยาอีกแล้วนะคะ ดูท่าทางก็รู้แล้วว่าเด็กคนนี้กำลังเศร้าเสียใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ออกเสียงคำนี้ว่า cry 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 แปลว่าร้องไห้ค่ะ C R Y cry ร้องไห้ค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สี่ในวันนี้นะคะว่าคุณคุณครูคงจะนับไม่พลาดเนาะใช่ไหมอ่าคำที่สี่ค่ะ เห็นรูปภาพก็น่าจะรู้เลยนะคะว่าคำศัพท์คำนี้นะคะเป็นคำนามค่ะคือเห็นไหมคะตัว n ในวงเล็บนะคะ แสดงว่าเป็นคำนามค่ะคำศัพท์คำนี้อ่านว่า crayon ออกเสียงเนื้อเล็กๆนะคะ เห็นตัว n ไหมอ่า crayon crayon แปลว่า สีเทียนค่ะ ใครใช้สีเทียนเก่งเนี่ยแสดงว่าสุดยอดเลยนะคะ ใครที่ใช้สีเทียนแล้วไม่เลอะเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะคำที่ห้าค่ะคำสุดท้าย ถ้าเราเห็นตัว n ในวงเล็บนะคะ ก็แสดงว่าเป็นคำนามค่ะ เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะก็คือสิ่งของมันก็เลยเป็นคำนามคำนี้อ่านว่า cup เห็นตัว P ไหมคะออกเสียงเล็กๆนะคะ cup cup แปลว่า ถ้วยนะคะแปลว่าถ้วยกาแฟอย่างเช่นเนสกาแฟ red cup อย่างเงี้ยอ่าแปลว่าอะไรเนสกาแฟที่อยู่ในถ้วยหรือถ้วยกาแฟสีแดงนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปมาทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ ครบ ห้าคำไหมนะ อ่า close count cry crayon ครับโอเค ครบรอบนี้นะคะ ไม่ขาดไม่เกิน มาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า close คำที่สองออกเสียงว่า count คำที่สามออกเสียงว่า cry คำที่สี่ออกเสียงว่า crayon คำที่ห้าออกเสียงว่า cup เอาละค่ะ ตานักเรียนบ้างแล้วนะคะ your turn it's your turn นะคะ ถึงตานักเรียนพูดเองบ้างแล้ว คำที่หนึ่งค่ะ คำที่สองค่ะ คำที่สามค่ะ คำที่สี่ค่ะ และคำที่ห้าค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ Your brain นะคะกำลังจดจำนะคะ brain แปลว่าสมองเนาะ สมองเรากำลังจดจำคำศัพท์ของวันนี้เข้าไปแล้วนะคะ เพียงแค่เราเปิดปากพูดนะคะ ให้ถูกต้องแล้วสมองเราก็จะจดจำในสิ่งที่ถูกต้องไปใช้ในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้นะคะ English we can นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะ ท่องศัพท์วันละ ห้าคำจดจำตลอดไปนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้คุณครูเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้พวกเราได้มีความรู้แล้วก็ทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมจดจำแล้วก็นำไปใช้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครู teacher คุณครูแปลว่า teacher teacher Ginny teacher ก้อย teacher เซงก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ goodbye.